ล่องลอยน้ำต่ำ ข้ามพระเรศงามตา บูชาพระธาตุก่อนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านพอมองออกไหมคะว่าเป็นเรือไฟ รูปลักษณะอะไร
ครับนี่เป็นเรือไฟของ อำเภอนาแกนะครับ ดวงไฟนั้นเยอะมากครับ แต่ว่าศิลปินเรือไฟแล้วก็ช่างเทคนิค ในการทำเรือไฟเนี่ย มีความเชี่ยวชาญมากนะครับ ทั้งลายเส้นเดี่ยวที่ชัดเจนแล้วก็ลายเส้นตะเกียงคู่ที่ ดูแล้วสวยงามมากครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นองค์พญาศรีสัตนคราชนะครับ แล้วก็ พ่นน้ำออกมา ทางด้านใต้นั้นนะครับ ก็จะเป็นคลื่นน้ำ ครับ แล้วก็ตรงกลางนั้น มีอักษร ที่เขียนว่า ทรงพระเจริญ แล้วก็ถัดไป เป็นเรื่องของสถานการณ์ ปัจจุบันนะครับโควิด -19 ครับ หรือ โคโรนาไวรัสแล้ว ด้านบน นะครับ น่าจะเป็นองค์พระธาตุ ศรีคูณนะครับ พระธาตุประจำ อำเภอนาแกนะครับ น่าจะเป็นพระธาตุศรีคูณครับ แล้วก็ถัดจาก เหมือนดวงอาทิตย์นะตรงนั้น จะเป็นอักษรครับ นาแก นะครับ ถ้าดูทั้งลำเนี่ยจะเป็นองค์พญาศรีสัตนคราช เต็มตัวนะครับ ทั้งตัว สวยงามมากครับ นาแกนี่ปีที่แล้วก็เป็นแชมป์นะ ปีที่แล้วเป็นแชมป์ ในเรื่องของความสวยงาม สวยมาก ผมจะเพิ่มไฟขึ้นนะครับ ก็ทำให้ มีความสว่างสวยงาม อีกมิติหนึ่ง ครับ สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้มีพลุแล้วครับ สวยงามมากครับ สวยงามครับ เดี๋ยวขยายให้เต็มลำครับ แล้วก็ปรับ เพิ่มแสงขึ้นนะ สวยงามครับ ปีที่แล้วก็ เป็นแชมป์นะครับ โอ้ยสัก ครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง สวยงามครับนี่ก็คือ เรือไฟของอำเภอนาแกครับซึ่งลอยลำอยู่ กลางลำแม่น้ำโขงนะครับสวยงามเด่นชัดสง่างามครับ ไม่เยอะนะครับในรูปของสัญลักษณ์นะครับก็จะมีองค์พญาศรีสัตนคราช องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.10นะครับแล้วก็พระธาตุศรีคูณ มีอักษร โควิด -19 นะครับหมุนได้นะครับโควิด -19 นะครับแหม หมุนได้ เคลื่อนไหวได้ นะครับสวยงามครับ ต้อง ขอขอบคุณครับศิลปินเรือไฟ รวมทั้งช่างเทคนิคทีมงานผู้นำชุมชนนะครับที่ สร้างสรรค์งานศิลปะ นะครับเรือไฟสวยๆแบบนี้ให้กับพี่น้อง ประชาชน ชาวจังหวัดนครพนมพี่น้องประชาชนชาวไทย และก็นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้ชมความ งดงามได้ชมประเพณี ได้ชมศิลปะ นะครับของ จังหวัดนครพนม นะครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ 15 ค่ำเดือน 11ไหลเรือไฟนะครับก็จะมีการ บูชา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้วยการ ลอยบูชาดวงประทีปนะครับซึ่งเดิมก็เป็นเรือไฟซึ่งผลิตจาก หรือว่าสร้างมาจากธรรมชาติ นะครับจากต้นกล้วย จากต้นมะพร้าวต่างๆนะครับที่มีอยู่ตามพื้นถิ่น แต่ปัจจุบันนะครับก็ มีการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
ใส่ไหมลูกนะประทับโต๊ะนะคะโต๊ะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการทำเรือไฟ นะครับที่มีตะเกียง เป็นหมื่นๆดวงนะครับ ก็ ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นมีความสุข ครับนี่ครับเรือไฟของอำเภอนาแก